สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการ unbox กล่อง เครื่องปริ้น 3D ค่าย Creality LD 002H ก็ทำการเปิดกล่องออกมาดูเพื่อเช็คความเรียบร้อยจากบริษัทขนส่งที่ส่งมากันด้วยนะครับ ก็เป็นค่ายสีเหลืองที่ใช้ในการขนส่งในครั้งนี้ ทางร้านก็มีความห่อให้ค่อนข้างแน่นหนาทีนี้มาดูภายในกล่องกันก็จะตามที่เห็นนะครับ เหมือนที่ฝรั่งรีวิวกันก็จะมีทำได้มีแปรงมีอะไรทำนองนี้ สายไฟนะครับ ใหม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่นฟิล์มที่เราจะขึงในส่วนของถาดรับชิ้นงานนะฮะ ก็จะมาถึงในส่วนของขั้นตอนการดึงเครื่องออกมา เครื่องค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับจากทาง spec sheet เนี่ยก็อยู่ประมาณ 6 โล ก็กำลังพยายามหาทางดึงขึ้นมาอยู่เพราะว่าตัวฝาครอบเนี่ยมันสามารถถอดเปิดออกมาได้สำหรับเครื่องปริ้น 3D ในรุ่นนี้ ก็ทำการค่อยๆยกขึ้นมาเพราะว่าในส่วนของระบบการฉายภาพหรือว่าเซ็นเซอร์ต่างๆนั้นสำหรับเครื่องปริ้น 3D ค่อนข้างที่จะมีความเปราะบาง คลิปนี้จะเป็นการ unbox จริงๆนะครับ ในส่วนของการ preview การใช้งานหรือว่าการปริ้นระยะเวลาต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะขอเป็นคลิปหน้าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เป็นการแกะกล่องจริงๆ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ